Hispanic มุมภาษาสเปน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hispanic มุมภาษาสเปน ในช่วงบ่ายวันเสาร์ เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz ดิฉันณภัทร นนรพัฒน์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ เป็นอาจารย์จากภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาโทภาษาสเปน ขอนำผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เนื้อหารายการในวันนี้ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดิฉันขอพูดถึงเทศกาลการเฉลิมฉลองที่เป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญเทศกาลหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเอง ซึ่งในประเทศที่ใช้ภาษาสเปน อย่างเช่นประเทศสเปน และประเทศอื่นๆในละตินอเมริกาเนี่ยก็มีการฉลองวันนี้ อย่างหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ เรามาพูดถึงประเทศสเปนก่อน ที่ประเทศสเปนเนี่ยวันวาเลนไทน์อาจจะไม่ถือว่าเป็นเทศกาลที่ใหญ่โตเท่าเทียบเท่ากับในทวีปอเมริกานะคะ แต่มันก็ยังเต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ มีความ เร่าร้อนของเสียงดนตรี อย่างเช่นเสียงดนตรีฟลาเมงโก ที่อาจจะใช้บรรเลงคลอไปในเทศกาลของคู่รัก ในวันนี้นะคะ คู่รักก็จะออกพากันออกไปทานอาหารค่ำทานดินเนอร์ในภาษาสเปนดินเนอร์ก็จะเรียกว่า cena la cena หรือว่า cenar ก็คือการรับประทานอาหารเย็น ก็คู่รักก็จะพากันเดินไปเดินเล่นตามถนนหินเก่าๆในย่านตรอกเก่าๆของเมืองนะคะ แล้วก็ให้ของขวัญเล็กๆให้กันและกัน อย่างเช่นดอกกุหลาบ ให้หนังสือหรือถึงรวมถึงช็อกโกแลตที่อาจจะมีวางขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ และก็ที่น่าสนใจสำหรับในเทศกาลวาเลนไทน์ของประเทศสเปนเนี่ยในแคว้นกาตาลุญญาหรือว่าแคว้นที่อยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสเปน ก็จะมีเทศกาลท้องถิ่นที่แสดงถึงความรักเช่นกัน เขาเรียกเทศกาลนี้ว่า La Diada de Sant Jordi หรือวันของนักบุญจอร์จในภาษากาตาลันนะคะ วันนี้ก็จะฉลองกันโดยปกติในวันที่ 23 เมษายนของทุกๆปี โดยธรรมเนียมเนี่ยผู้ชายจะมอบดอกกุหลาบให้กับผู้หญิงคนรัก ส่วนผู้หญิงคนรักเนี่ยก็จะมอบหนังสือให้เป็นของขวัญแก่คนรักผู้ชายฝ่ายชาย ซึ่งเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของเทศกาลนี้นะคะ ก็เป็นการผสมผสานความรักกับวัฒนธรรมการอ่านหนังสืออย่างงดงาม ส่วนในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นประเทศเม็กซิโกที่อยู่ ในอเมริกาเหนือในตอนล่างของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีการเฉลิมฉลองวันแห่งความรักเช่นเดียวกันโดยเขาเรียกวันแห่งความรักของเขาว่า El Día de Amor y la Amistad หรือวันแห่งความรักและมิตรภาพ ซึ่งในวันนี้ไม่ใช่การแสดงความรักระหว่างคู่รักเท่านั้น แต่เป็นการแสดงความรักระหว่างเพื่อนครอบครัว หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน ก็ต่างมาแลกของขวัญให้กันและกันนะคะ ส่วนในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับธรรมเนียมที่ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเราจะเคยเห็นในภาพยนตร์นะคะ มีการเป็น Secret Valentine หรือว่าเป็นวาเลนไทน์ลับๆ ที่จะมอบของขวัญให้กันและกันผ่านการจับฉลากชื่ออย่างเงี้ยแล้วก็ในวันวาเลนไทน์เราก็จะนำของขวัญไปมอบไว้ในล็อกเกอร์ หรือว่าไปไว้ในจุดที่ ผู้รับเนี่ยสามารถมารับของขวัญนั้นได้โดยที่ไม่ทราบว่าผู้ให้เนี่ยเป็นใคร เขาจะเรียกว่าเป็น Secret Valentine นะคะส่วนใน ประเทศเม็กซิโกเองก็มีธรรมเนียมนี้เช่นกัน เด็กๆเล่นเกม จับฉลากชื่อเพื่อน แต่ก็ให้ของขวัญคล้ายๆกับธรรมเนียมในประเทศสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ ความรักเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดแค่ความรักโรแมนติก แต่ว่าเป็นการแสดงถึงความผูกพันของทุกความสัมพันธ์เลย ทั้งครอบครัวเพื่อนและก็เพื่อนร่วมงาน ส่วนในประเทศโคลอมเบีย หรือว่าประเทศที่อยู่ ทางตอนใต้ลงมาติดจากประเทศปานามานะคะ ช่องแคบปานามา ก็ ในประเทศโคลอมเบียเนี่ยก็จะฉลองเทศกาลแห่งความรักในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นประมาณช่วง วันเสาร์ที่3นะคะ ก็ซึ่งในปีนี้ก็จะตกในวันที่ 19 กันยายน และก็จะเรียกชื่อวันนี้เป็นชื่อเดียวกันกับ วันวาเลนไทน์ที่ฉลองในประเทศเม็กซิโกเลยนะคะ ชื่อ El Día del Amor y la Amistad หรือวันแห่งความรักและมิตรภาพเช่นเดียวกัน ก็ธรรมเนียมการเล่นเกม หรือว่าการมอบของขวัญก็จะคล้ายๆกับของประเทศเม็กซิโกเลย ผู้ที่มอบของขวัญให้ลับๆก็จะเรียกเป็นภาษาสเปนว่า Amigo Secreto หรือว่าเพื่อนลับๆผู้ที่ จับฉลากได้ชื่อใครก็เราก็เตรียมของขวัญให้คนคนนั้นอย่างลับๆ แล้วก็มอบให้เขาในวันวาเลนไทน์นะคะทั้งในไม่ใช่แค่วันเดียวก็คือทั้งตลอดสัปดาห์ที่มีการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ ถึงเหมือนกับเทศกาลคริสต์มาสย่อมๆก่อนที่จะมีเทศกาลคริสต์มาสจริงๆนะคะเพื่อฉลองอันนี้เป็นการฉลองมิตรภาพและความรัก ส่วนในประเทศเปรู ล่างลงมาหน่อยของประเทศโคลอมเบียนะคะ ก็ การฉลองเทศกาลวาเลนไทน์ก็เป็นไปท่ามกลางฤดูร้อนก็จะมี คลื่นทะเลอารมณ์แบบว่าเหมือนกับเราไปชายหาด มีลมมันออกมีเสียงทะเลมีความชิลหรือว่าความ ผ่อนคลายสบายใจนะคะแล้วก็เพราะว่าในขั้วโลกใต้เนี่ยช่วงกุมภาพันธ์มันคือฤดูร้อนของเขา แต่ก็ ในชายหาดสาธารณะก็จะเต็มไปด้วยคู่รักมาฉลองกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขามอบให้กันและกันไม่ใช่ดอกกุหลาบแต่จะเป็นดอกกล้วยไม้นะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้พื้นเมืองหายาก เขามามอบกันเพื่อสื่อถึงความรักที่มันลึกซึ้ง แล้วก็ในหลายๆเมืองของประเทศเปรูเนี่ยก็จะมี การจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งแล้วก็คนทั้งเมืองก็จะออกมาเต้นเฉลิมฉลองด้วยกันค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของการฉลองเทศกาลวาเลนไทน์ในประเทศต่างๆนอกจากในประเทศสเปนก็จะมีประเทศอื่นในลาตินอเมริกาอย่างเช่นประเทศเม็กซิโกโคลอมเบียเปรู อันนี้เราก็ฉันก็จะขอย้อนเล่าไปในอดีตอีกสักนิดหนึ่งในเรื่องเทศกาลการฉลอง เทศกาลความรัก ในสมัยของนายพลฟรังโกนะคะหรือว่าช่วงปี 1939 ถึงปี 1975 ในทวีปยุโรปนะคะ ความรักในสมัยเนี้ยเนื่องจากเป็นสมัยที่มีการควบคุมเพื่อสร้างระเบียบในสังคมของประเทศสเปนเนี่ยความรักมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของคู่หนุ่มสาวคู่เดียวแต่ก็จะมี ความเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆในชุมชนนะคะ มันเป็นเรื่องที่รัฐเข้ามาควบคุมเหมือนกับเรื่องศีลธรรมความชอบว่าการเดทกันอาจจะมีธรรมเนียมแบบไหนที่มันเป็นเรื่องที่ควรหรือไม่ควรรัฐก็จะเข้ามาควบคุมพอสมควรนะคะทั้งรัฐแล้วก็ศาสนาคาทอลิก คริสต์คาทอลิกนะคะ ก็ในช่วงหลังสงครามกลางเมืองเนี่ยประเทศก็อยู่ใต้ระบอบของชาตินิยมนะคะ ในสังคมสมัยนั้นเนี่ยคริสต์คาทอลิกเนี่ยก็จะมีความเข้มงวดความรักมีการถูกตั้งนิยามว่าต้องมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องถูกต้องและก็ในการที่หนุ่มสาวจะคบกันเนี่ยต้องมีเป้าหมายเดียวกันคือเพื่อมุ่งสู่การแต่งงานเท่านั้น การแสดงความรักในความรักที่สาธารณะแบบในปัจจุบันอย่างเช่นในยุโรปเนี่ยถ้าเราไปตามสวนสาธารณะต่างๆนะคะตามสถานที่ที่เป็นชุมชนเนี่ยการแสดงความรักเช่นการจูบการหอมการกอดกันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สมัยเผด็จการนายพลฟรังโกเนี่ยการกอดจูบแม้กระทั่งหนุ่มสาวจับมือเดินกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลยนะคะโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงหญิงสาวก็จะถูกตราว่าเป็นคนใจง่ายหรือเปล่าอย่างนี้วันวาเลนไทน์เนี่ยจึงไม่ใช่วันที่แบบเป็นวันหวานโรแมนติกอะไรขนาดนั้นแต่ให้ถือว่าเป็นวันแห่งคู่มั่นวันที่อาจจะแบบคู่มั่นอาจจะออกมาเดทกันแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแตะเนื้อต้องตัวกันนะคะแต่ว่าอาจจะมาประกาศกันว่าเราเป็นคู่กันนะอะไรอย่างนี้ ในการให้ของขวัญในยุคนั้นนะคะยุคมาถึงในช่วงของยุคนายพลฟรังโกที่ยังมีรัฐและศาสนาเข้ามาควบคุมเนี่ย ของขวัญก็จะต้องมีความสุภาพเรียบร้อยนะคะก็อาจจะเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดงอาจจะยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ในยะของของขวัญในยุคนั้นก็ต้องมีความหมายเชิงศีลธรรมอันดีแล้วก็สิ่งของขวัญที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในยุคนั้นก็อย่างเช่นรูปภาพของนักบุญนักบวชนะคะหรือว่าเป็นรูปเหรียญเหรียญโลหะของที่มีตราของพระแม่มารีเนี่ยอยู่ หรือว่าเป็นรูปของพระแม่มารีเลยก็ได้นะคะแล้วก็มีหนังสือสวดมนต์หนังสือสวดมนต์ของศาสนาคริสต์ก็อาจจะเป็น หนังสือที่ ในแต่ละวัดแต่ละโบสถ์เนี่ยเขียนมาแจกหรือว่าอาจจะเป็นไบเบิลเลยก็ได้นะคะนี้แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าเย็บปักถักเป็นตัวอักษรหรือว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ ศาสนาหรือว่าความศรัทธา แล้วก็มีน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆนะคะเป็นอาจจะเป็นกลิ่นดอกส้มหรือว่ากลิ่น เครื่องเทศต่างๆนะคะ รวมไปถึง ช็อกโกแลตก็มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตกล่องเล็กๆอาจจะไม่ถึงไซส์ใหญ่เท่ากับ ขนาดของกล่องช็อกโกแลตที่ขายวางขายทั่วไปในปัจจุบันนะคะแล้วก็มีจดหมายเขียนเป็นลายมือตัวเองอย่างแบบประณีตบรรจงเพื่อแสดงถึงความตั้งใจ แล้วก็อาจจะเป็นกลอนที่แสดงถึงความรัก อันบริสุทธิ์นะคะก็จริงใจ ผู้ชายก็จะมอบของขวัญให้คู่หมั้นของเขาเนี่ยคู่หมั้นในอนาคตเนี่ยเป็นของที่อาจจะดูจริงจังอาจจะเป็นเครื่องประดับ หรืออาจจะเป็นจดหมายเขียนมือที่บอกไปนะคะนี้เบื้องต้นนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะมอบ สิ่งตอบแทนเป็นงานฝีมืองานปักผ้าเช็ดหน้าหรือว่าเป็นการ์ดเขียนเองตอบกลับด้วยเหมือนกัน เพื่อแสดงว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นแม่บ้านที่ดีได้ในอนาคตให้กับผู้ชายคนนั้น ส่วนในร้านค้าและสื่อต่างๆในยุคนั้น ถัดมาจากช่วงต้น 1940 มาจนถึงช่วง 1950 นะคะแต่ยังไม่พ้นยุคของเผด็จการนายพลฟรังโกนะคะ ในห้างสรรพสินค้าก็จะเริ่มมีการโปรโมทวันวาเลนไทน์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังสงครามโลกใช่ไหมคะ ซึ่งสเปนไม่ได้เข้าร่วมค่ะแต่ว่าก็มีผลกระทบเหมือนกันซึ่งเป็นนำไปสู่การปิดประเทศเนี่ย ในโฆษณาของนิตยสารนะคะก็จะลงไว้ว่า ของขวัญที่ดีคือของขวัญที่เหมาะกับภรรยาในอนาคต ฉะนั้นอาจจะตีความได้ว่าวันวาเลนไทน์ในยุคของนายพลฟรังโกเนี่ยไม่ใช่เทศกาลที่ สามารถแสดงความรักอย่างอิสระเสรีได้แต่ถูกรัฐนำวันนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือในการครอบคลุมความคิดเรื่องการสร้างครอบครัวตามอุดมคติของรัฐชายหญิงนะคะเพื่อผลิต ประชากรต่อไป ในอนาคตกล่าวเพิ่มเติมในเรื่องของการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ในยุคของ นายพลฟรังโกเนี่ยก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขา ต่อต้านกฎหมายอย่างเงียบๆโดยการ ใช้การเขียนการ์ดหรือว่าจดหมายลับเนี่ย ซ่อนไว้ในหนังสือส่งให้กันและกันนะคะแล้วก็ใช้เสียงเพลงที่ ขอกันผ่านรายการวิทยุกระจายเสียงเนี่ย ส่งหากันและกันเป็นคล้ายกับโค้ดลับนะคะในการบอกรักกันเอง จะเห็นได้ว่าการฉลองเทศกาลวันวาเลนไทน์ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากยุคนายพลฟรังโกในปี 1975 เป็นต้นไป ก็จะเริ่มมีการฉลองที่ทันสมัยมากขึ้นตรงกับ ประเทศอื่นๆในทวีปยุโรปแล้วก็ในประเทศอื่นทั่วโลกที่เป็นประชาธิปไตยนะคะก็ มีการมอบของขวัญ ให้เป็นอย่างเช่นดอกไม้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงมีการให้น้ำหอมเทียนหอม เครื่องประดับชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเช่น แหวนกำไลสร้อยพวกนี้นะคะ รวมทั้ง การใช้เงินนะคะซื้อประสบการณ์ต่างๆ การไปท่องเที่ยวทริปสั้นๆ ทริปโรแมนติกในแถวชายหาดหรือว่าทางตอนเหนือของสเปนที่มีภูมิอากาศแบบเย็นสบาย หรือว่าการไปเที่ยว การไปนวดสปา นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่รักในสมัยปัจจุบันทั้งในสเปนแล้วก็ประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยนิยมกันนะคะ แล้วก็ในสมัยที่มีโซเชียลมีเดียอย่างเช่นในยุคปัจจุบันก็คู่รักอาจจะถ่ายรูปร่วมกัน แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียพร้อมแฮชแท็ก ส่วนคู่รักที่มีอายุมากในระดับผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็อาจจะเลือก ทานอาหารค่ำแบบเงียบๆด้วยกันนะคะ เพื่อฉลองวันวาเลนไทน์ ในสัปดาห์ต่อไปดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องไอเดียของขวัญ การให้ของขวัญกันและกันในเทศกาลวันแห่งความรัก ที่นอกเหนือจากของที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เรามาดูกันว่าในยุคปัจจุบันนี้มีวิธีไหนบ้างที่ คนรักหรือว่า ครอบครัวสมาชิกครอบครัวหรือว่าเพื่อนรักกันเนี่ยจะแสดงความรักให้กันและกันได้บ้าง เรามาติดตามในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับความรู้และความบันเทิง และรู้สึกผ่อนคลายไปกับเสียงเพลงหวานๆในภาษาสเปน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆและชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใสและความรักนะคะ Hasta la próxima. Adiós.